ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับผมวันนี้นะครับปานโก้ก็ มาแจ้งนะครับ เรื่องต้นสับปะรดนะครับผมวันนี้ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ อีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ควานโก้ได้ออเดอร์ก่อนนะครับนะเพราะว่าน้องไม่ได้กินหลายวันนะครับสองสองถึงสามอาทิตย์แล้วนะครับผม นะครับพอดีมีรถหกล้อมาก่อนนะครับเขาแบ่งเป็น อ่าเป็นกองเป็นกองนะครับกองละ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนนะครับควานโก้ก็เลยเอามาก่อนนะครับเพราะว่าอ่ารถใหญ่นั้นก็จะมาวันที่สิบสี่นะครับ อ่าควานควานโก้ก็เลย เอาตัวนี้ก่อนนะครับอ่า หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนนะครับ เขาเอาไปลงที่ บ้านบ้านเบงนะครับแล้วก็แบ่งเป็นกองเอาไว้นะครับผม นะครับถามว่าได้เยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่า กินรอนะครับกินรอวันที่สิบสี่นะครับที่รถใหญ่กำลังจะมานะครับผมนะครับรถนั้นก็ สี่พัน นะครับ ส่วนเรื่องยอดนั้นก็เต็มแล้วนะครับผมนะครับ ขอบคุณแม่ๆนะครับผมนะครับที่ให้ สมทบทุนเข้ามานะครับ ท่านละเยอะบ้างมากบ้างน้อยตามกำลังของท่านนะครับผมก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตานะครับครอบครัวรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับ นะครับ <coughs> นี่นะครับวันนี้ก็หวังว่าจะได้พบเจออะไรดีๆนะครับเพราะว่าเป็นวันสำคัญของ ชาวช้างเหมือนกันนะครับนะเป็นวันช้างไทยนะครับผมวันนี้ นะครับเอาน้องเรืองสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็วมามามาลูกมา ได้กินสับปะรดแล้วมา มาเร็ว มาลูกมา มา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 เอ้ย เอานั่งลงสินั่งดีๆสิ นั่งลง นั่งลง คุณแม่หน่อยสวัสดีสวย นี่นะครับวันช้างไทยเด้อคุณแม่จ๋า นะครับ เอ๊บ นี่ <coughs> หวังว่าจะได้ อะไรดีๆนะครับสำหรับวันช้างไทยนะครับอย่างน้อยก็ ไหลอาหารให้ปิดให้ได้ก็พอใจแล้วนะครับผมนะครับเพราะว่าปิดไม่ได้มาสองวัน นะครับวันนี้ก็ลงนะครับ ลงต้นกล้วยก่อนนะครับผมนะครับ เอาให้เอา กล้วยก่อนนะครับวันนี้กับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณแม่จ๋า นะครับ วันนี้ลงกล้วยสิบ สิบกว่าต้นแล้วนะครับผม แล้วก็เอามาลง มะพร้าวน้ำหอมนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่นะครับ นี่ลงมะพร้าว หกเจ็ดต้นนะครับคุณแม่แล้วก็กล้วยอีกสิบ นะครับ สวัสดีคุณแม่หน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเอาปุ๋ยขี้ช้างใส่ หญ้าเราที่ปลูกนะคะ คุณแม่จ๋ามาปลูกต้นมะพร้าวต้นกล้วยด้วยจ้า กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาน้องรุ่งเรืองกับคุณยายนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณป้ามนมากๆนะคะ ที่เมตตาน้องนะคะ ท่านที่ลืมไม่ได้เลยก็คือคุณป้ามนของเรานะคะ
พื้นที่ตรงนี้นะครับ อ่าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ของป้ามนนะครับผมที่ช่วยเมตตานะครับ ทั้งดินทั้ง ลวดหนามนะครับทั้งเสา
นี่นะคะ เราก็เอาปุ๋ยใส่หญ้าเราที่ปลูกนะคะ คุณป้ามนจ๋า เรา เริ่มมีต้นไม้แล้วนะคะ นั่นต้นมะม่วงต้นมะพร้าวนะคะ ต้นกล้วยต้นอ้อย เราก็เริ่มใส่ปุ๋ยแล้วนะคะเราเอาปุ๋ยขี้ช้างของเรามาใส่นะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ แม่แม่ท่านไหนตอนนี้เราก็หาคะแนนสะสมคะแนนเพื่อจะสร้าง บ้านให้น้องกับคุณยายนะคะแม่แม่ท่านไหนอยากจะเมตตาน้องก็ เข้ามาเมตตาได้เลยนะคะเสาของเราก็ขาดอยู่สามต้นนะคะตอนนี้ เสาก็ขาดอยู่สามต้นถ้าเราได้เสาครบเราก็จะหาวันตั้งเสาเอกเสาโทเลยนะคะคุณแม่จ๋า นี่นะคะปุ๋ยขี้ช้างของเรานะคะ ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะหลังจากเราเอาไปใส่นาแล้วเราก็เอามาไว้ใส่ต้นไม้นะคะ เราก็เริ่มมีผลผลิตแล้ว ต้นหญ้าของเราก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ไม่กี่เดือนกี่วันข้างหน้าเราก็จะได้ตัดให้น้องช้างของเราได้กินแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ ถ้าท่านรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ให้มันต้นมะม่วงครับปลูกเมื่อวานนะครับนี่ต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงไม่ได้มาสองต้นนะครับคุณแม่ ใส่ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากแม่ควานจะไม่ได้ปลูกนะครับเพราะว่าแม่ควานบอกว่าปลูกอะไรไม่ค่อยเกิดนะครับ ก็ให้พ่อควานเป็นคนปลูกนะครับว่า พ่อควาน มือเย็นว่าอย่างนั้นปลูกอะไรก็ได้กินนะอย่างนั้นหรือว่าเขาเขาไม่อยากปลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผมนะครับ ที่เมตตานะครับ กับครัวเรานะครับผมเราก็ คะแนนทุกคะแนนที่ให้มานะครับเราก็ทำให้คุ้มค่าที่สุดนะครับคุณแม่จ๋า นะครับ อ่า ก็หักไว้ค่าน้ำมันน้ำมันบ้างนะครับซื้อแปลงหญ้าก่อนนะครับ กว่าที่หญ้าของเราจะโตขึ้นมานะครับผม ครับขอบพระคุณครับ